สวัสดีครับพี่น้องช่องพ่ออ้ายผานะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็มาเดินเบิ้งเข่านะครับ เบิ้งพันอ่าเบิ้งเข่านาปังนะครับ ที่ผมใกล้ได้พอเกี่ยวแล้วนะครับ ครับ <coughs> เบิ้งแต่ละรวงนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับโอ้เสียแต่ไก่จอครับพี่น้อง นี่นะครับ ไก่กับนกเนาะมาจอกินลาย ครับ <coughs> นี่แหละ เพราะว่ามันแก่มันแก่ก้อนเข่าอ่าเข่าดอนะครับ มันแก่ก้อนเข่าดอพื้นบ้านเรานะครับ เข่านาปังเพราะมันเป็นเข่าแค่สามเดือนนะครับ <coughs> เบื้องนกมาลอยกัดกินของผมนะครับ ถึงนกถึงไก่นะครับเนี่ยโอ้ยเสียหายครับ ไล่ก็บ่ทันพี่น้องเพราะว่าเข่าเขามันแก่ออกก้อนหมูเนาะเข่านาปังเนี่ย นะครับ นี่มันแก่ออกก้อนหมู อันนี้เป็นอันว่านเอานะครับ นี่พี่น้อง อันนี้ว่านเอาบ่ได้ดำนะครับ ส่วนเข่านาปีนี่ดำเอานะครับ ส่วนนาปังนี่ว่านนะครับว่านก็ถือว่า เอ่อ ผลผลิตออกมาก็อ่าเป็นที่น่าพอใจนะครับ เป็นที่น่าพอใจอยู่นะครับ เดี๋ยวผมพาพี่น้องเบิ่งให้นี่นะครับ ทีแรกให้ให้นี่ของผมเนี่ย ซิโสบ่เอานะครับ เพราะว่า เบิ่งมันทรงขี้ให้นะครับ เบิ่งเขาว่างามครับ ช่วงช่วงที่มันแรงเนาะ นี่ครับ บัดนี้พอ ฝนมานะครับ ฝนมาเขาคัดน้ำใส่เนี่ย หญ้าสิตายเลย หญ้าตายแล้วเขาเฮาสิทั้งขึ้นเลยนะครับบัดนี้ นี่พี่น้องเบิ่งเอารถเขานะครับ อันนี้ก็แก้บ่พร้อมกันนะครับ เพราะว่าบ่รู้มันเป็นน้ำหยังนะครับ มันอาจจะเกี่ยวกันกับ เอ่อน้ำบ่นะครับ เกี่ยวกับ นี่แหละ มันแรงเนาะช่วงหนึ่งหันนะครับ นี่ เข่าออกมานะครับ นี่ครับ งามเลยนะครับ ถือว่างามนะครับ สูตรการบ้านเข่านะครับ อ่า คือเราบ่ต้องตั้งใจบ้านมันคักนะครับเราเฮ็ดเฮ็ดเหรียญเฮ็ดหัวไปนะครับแล้วเข่ามันก็สิ อ่า เกิดกดต้นกระเตียนก็สร้างมันนะครับ ช่วงระยะแรกนะครับ ผมได้เทคนิคแล้วนะครับ ผมเอาให้นี่นี่เป็น อ่า เป็นกรณีศึกษาของผมนะครับ ว่าการว่านเข่าเนี่ย เราอย่าไปว่าต้องเอาที่เอานั่นหลายนะครับเราเฮ็ดคือจังเราเฮ็ดเล่นไปนะพี่น้องเฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวไปนะครับ เข่าเกิดได้บ่เกิดได้สร้างมันนะครับ แต่บัดนี้พอเรามีน้ำเราขังน้ำใส่ครับนี่ มันสิขึ้นงามเลยนะครับนี่หาหญ้าบ่มีแม้แต่เส้นเดียวนะครับ มันสิที่จัดเลยนะครับ ก้อนหน้านี่นะครับ นี่ นี่ มันสิมีอย่างครับนี่ มีแต่หญ้าขึ้นแทนเขานะครับบัดนี้พอ อัดน้ำใส่เราเนี่ยโอ้ยเขาขึ้นงามนะครับ ให้นี่แก้บ่พร้อมกันนะครับกะว่าประมาณว่า อ่าวันวันเสาร์หรือวันอาทิตย์หน้า มันสิพอเกี่ยวบอนะครับ พี่น้องรอเบิ่งอยู่นะครับ เพราะมันเป็นเหลืองนะครับ เหลืองก็ต้นแกแตนนะครับ เหลืองน้ำแกเหลืองน้ำนี่นะครับ เพราะว่า นี่แหละบ่รู้คือกันนะครับ ว่ามันด้วยสาเหตุอหย่างนะครับสำหรับข้าวนาปังนะ ว่านพร้อมกันหมดนะครับว่านวันเดียวกันหมดเลยนะครับแถวนี้นะครับ กับให้นี่นะครับว่านมือเดียวกันเบิดแต่ข้าวเหลืองบ่พร้อมกันนะครับ อาจที่เป็นหนึ่ง อ่าน้ำนะครับ อาจจะเป็นความชื้นแดความอย่างแดที่มันแรงอยู่พักหนึงนะครับแล้วเขามันบ่ได้เจริญเติบโตมันชะงักนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นตรงนี้นะครับ ส่วนพี่น้องผู้ใดมีความรู้ ด้านนี้ก็เอาลองเอามาแชร์นะครับ มาแนะนำผมเบื้องนะครับ ว่าสาเหตุมันมาจากอย่างนะครับ ที่เขามันจึง แก่บ่พร้อมกันนะครับ ส่วนให้ไต้พุ่นน้ำดีนะครับ ให้ไต้เพราะมันเป็นน้ำขี้หมูนะครับ น้ำขี้หมูลงมาเนี่ยโอ้ เหลืองก้อนหมูนะครับ เหลืองก้อนหมูแก่ก้อนหมูเลยนะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องย่างไปเบิ้งนะครับ นี่แหละครับสำหรับคลิปนี้ก็พาพี่น้องเบิ้งเขานี่แหละครับ เป็นกรณีศึกษานะครับว่า เอ่อการว่านเขาเฮ็ดนาว่านนะครับ ผมก็เพิ่งเฮ็ดนี่นะครับ ปีนี้นะครับ สำหรับว่านเขานะครับ ก่อนหน้านี้มีแตะดำเอานั่นแหละนะครับ โอ้นกมาลง นี่ครับ ให้ใต้นี่สิแก้ก้อนหมูเลย นะครับ เพราะว่ามันได้น้ำดีนะครับ ให้นี่สิได้น้ำดี ให้นี่ก็เป็นห่างๆคือกันนะครับ แรกๆนะครับ ให้นี่ ห่างหญ้าขึ้นคือกันนะครับ แต่บัดนี้พอเออน้ำขี้หมูลงมาอย่างมาได้ในหญ้า ยบขับเข้าขึ้นแทนนะครับนี่ นี่แหละให้นี่แก้ก้อนหมูนะครับ นี่แหละที่ยังบ่เกี่ยวแท้ก็สิรอแค่ให้นี่ครับพี่น้องให้มันแก้พร้อมกันแล้วยังสิเกี่ยวนะครับ นี่ครับสำหรับข้าวนาบ้านผมก็ถือว่า เป็นที่น่าพอใจนะครับ เดี๋ยวปีหน้านะครับ ปีหน้าก็สิเฮ็ดแบบอาจสิเฮ็ดเบิดทงแหละครับนาบ้านเพราะว่า เอาเฮ็ดเพื่อลดต้นทุนเนาะ นะครับบ่ต้องไปจ้าง จ้างคนมาหลกก้าบ่จ้างคนมาดำซอยเฮาบ่นะครับ เพราะว่านาดำนี่ก็ดำแค่ กับพ่อกับแม่นะครับ แล้วก็หาคนมาหลกก้าซอยนะครับนี่ นาดำนะครับ ส่วนทางใต้ก็เป็นนาบ้านก็เป็นที่น่าพอใจอยู่ครับสำหรับข้าวนาปีแถวให้โลงพูดนะครับ ต่อไปอนาคตสิว่านเบิดนะครับ ว่านเบิด ว่านก็ซีนี่แหละซีเอา ให้เป็นแบบให้นี่นะครับบ่ต้องเน้นว่าเราต้องว่านดีว่านที่ว่านอย่างนะครับเราเฮ็ดเฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวไปครับ มันเกิดบ่เกิดก็สร้างมันนะครับ เดี๋ยวพอยามนั่นเราคัดน้ำใส่นะครับ แล้วเขาสิขึ้นเองนะครับคันมันห่างหลายเราจังเอา มาสาบมาดำแซมเอานะครับ เอาครับสำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับเช้านี้นะครับพาพี่น้องเดินเบิ้งเขานะครับ เบิ้งเขานาปังนะครับ เบิ้งแล้วก็มาหาสาเหตุว่ามันเป็นอย่างเขาจึงแก้บ่พร้อมกันนะครับสำหรับพี่น้องผู้ใดมีความเชี่ยวชาญเนาะ รู้เรื่องเขา ดีแด้นะครับสำหรับพันธุ์เขานาปังนะครับว่าเป็นอย่างจึงแก้บ่พร้อมกันนะครับก็ซอยคอมเมนต์บอกผมเนี่ยนะครับ ผมก็สิได้มา เรียนรู้มาศึกษาแก้ไขปัญหาไปนะครับ นี่แหละ มันสิมีแต่ให้นี่แหละครับ ที่แก้บ่ทันหมู่นะครับ รอแค่ให้นี่ อีกจะประมาณ นี่แหละวันเสาร์อาทิตย์หน้านี่รอเบิ้งครับพี่น้องว่ามันสิแก้ทันบ่นะครับ อันนี้มันก็ยังบ่ทันได้ อันนี้เท่านะครับเนี่ยยังเป็นนุ่มๆอยู่นะครับ มันเป็นอันนี้อยู่ นะครับ มันก็มีรวงแก้รวงบ่แก้นะครับนี่บางรวงก็แก้แล้วนะครับ คือยังรวงนี่ก็แก้แล้วนะครับ <coughs> เอาครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เดินมาเบิ้งนะครับ เบิ้งเขานาปังนะครับ ก็ขอถ่ายทอดคลิปให้พี่น้องได้รับชมนำกันสักนี้นะครับ เดี๋ยวส่วนคลิปอ่า เกี่ยวกับรถไถยัง นะครับช่วงนี้ งานบ่มีนะครับ งานจอดแล้วก็อ่าในการบำรุงรักษารถไถผมก็ เฮ็ดไปหลายแล้วเนาะ บ่รู้ว่าสิเฮ็ดแนะนำอะไรให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันนะครับสำหรับเรื่องรถนะครับ ช่วงนี้ก็สิมีคลิปอ่า ผมไปเฮ็ดแนวกินบ่กับทีมงานบ่นะครับ หรือว่าไปกินนั่นกินนี่นะครับ แล้วก็นี่แหละเป็นคลิปบ้านๆนะครับ เบิ่งสวนเกษตรของผมไปนะครับ นี่ในชีวิตของผมนะในอ่านี่แหละ แต่ละมื้อของผมนะครับ ที่ผมเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ได้อยู่สวนนะครับคันไม่ได้ไปทางใดนะครับ <coughs> นี่แหละพาพี่น้องเบิ่งนำกันนะครับ อันนี้ก็ผมวางแผนผิดนะครับ พี่น้อง มาระบายน้ำออกตรงนี้นะครับ ขาดนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวเขานาปีก็จะได้ไล่ดินขึ้นมานะครับย้ายจุดฝังท่อไปพุ่นไม้ใส่ท่อสองตอนนะครับ นี่แหละดินพังเบิดนะ เอาครับสำหรับคลิปนี้นะครับพาพี่น้องเดินเบิ้งแปลงเข่านะครับ แปลงเข่านาปังที่ใกล้ได้เก็บเกี่ยวแล้วล่ะนะครับ ก็ขอจบคลิปสำนี้นะครับ สวัสดีครับ